นะใครนะสุสุกมาซีผมรักคุณ
Oh my goodness. Okay, jetzt reicht's.
เก็บมาติคุส
Palau, Palau.
เก็บมาติคุส สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ มาทำไม มาทำไม ถ่ายดอกไม้ให้ดู มาหาน้องชายแฟนยายพอดี <laughs> ไปร้านเอเชียเขาปิด ก็เลยเหลือเวลาเยอะ ก็เลยพามาวัด ไม่ค่อยได้มาหรอก มันอยู่ไกลเหมือนกันแหละเนี่ย ตรงหลุมฝังศพน้องสะใภ้แฟนยายนะ แฟนเมียของน้องชายยาย เสียนานแล้ว 10 กว่าปีแล้วเนาะ ตรงนี้ไม่ใช่หรอก แต่ยายเห็นดอกไม้สวยๆ ก็เลยถ่ายให้ดู สวยเนาะ เนี่ยในบ้านยายปลูกตั้งเยอะ แต่ว่าหนูกินหมด หนูรับประทานหมด นี่สวย หลายสีเนาะ สวยเนาะ Schön, ne, diese Blumen. โอ้ วัดนี้ โบสถ์ โบสถ์ ไม่ใช่วัด อู้ ใหญ่ ใหญ่ นายยายจะถ่ายให้ดู นี่ อันนี้ดอก เหมือนบ้านยายนะ แต่ว่ามันเล็ก มินิ มินิ โอ้ สวย เนี่ย สวยอ่ะ นี่ อันนี้แบบเล็กด้วยอ่ะ เพื่อนๆ นู่น อันนู้นแบบบ้านยาย แต่ก็มินิเหมือนกัน รุ่นจิ๋ว <laughs> รุ่นจิ๋ว นี่ โอ้ นี่สวยอ่ะ เป็นชั้นสวยมากเลยเพื่อนๆ ดูดิ นะ โอ้ย ดอกไม้สวยๆ ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ นี่พาดูดอกไม้ โอ้ย อันนี้ก็สวย <laughs> อันนี้ดอกอะไรวะเนี่ย โอ้ย พาเพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆ มากเลยเมืองนอกนี่ โบสถ์ใหญ่มากเลยอะเพื่อนๆ นี่ มาไปตรงนี้ แล้วจะมาข้างล่างอีก นี่นะคะ มันก็จะประมาณนี้ หลุม ตอนนี้ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีดอกไม้หรอกเพื่อนๆ เพราะว่ามันยังหน้าหนาวอยู่ ปีหนึ่งหมดค่าดอกไม้ไปเยอะมากเลยเพื่อนๆ เขาเปลี่ยนตามฤดูกาล เปลี่ยนดอกไม้ตามฤดูกาลนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดินหาก่อน <laughs> จำไม่ค่อยได้ ดูใหญ่กว่า ใหญ่กว่าที่โบสถ์ที่ อันนี้
Leo und Maximilian.
ใหญ่ ใหญ่กว่าที่แถวบ้านยายอีกเนาะ เนี่ย มันในเมืองเนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงดอกไม้นะ เอ้ย ถ้าช่วงหน้าร้อนนะ สวยๆ เฮีย อะไรนะฮะเฮีย
Tief, ja.
เนี่ยขึ้นเอง สวยไหมเพื่อนๆ มาแอบถ่ายดอกไม้สวยๆฝาก FC นี่ต้องเป็นอย่างนี้เพื่อนๆมันถึงจะได้อยู่ได้นานเนี่ย บานแล้วมันอยู่ได้ไม่นาน ไอ้ดอกไอ้นั่นนะอะไรนะ ดูดิเขาก็จะเอาดอกไม้แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันเนาะนี่เห็นไหม อันนี้ก็สวยเนาะจัดแบบนี้ โอ้แบบนี้ก็เป็นพันนะเพื่อนๆนี่กระเช้า เน่พลาสติกอีไวชั่น พราวคือนี่ใครเฟน ใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูดิ โครสนี่วีชอขาว
Hm?
ใช่ถ้านี่หน้าหนาวหน้าหนาวเขาจะอย่างนี้ มันจะไม่มีดอกไม้เนี่ย แค่ก้านเดียวนะ เป็นร้อย <laughs> บ้านยายมีฟรีๆเลยนี่อันนี้เขายังไม่ได้รื้อ หน้าหนาวเขาจะคลุมไว้แบบเนี้ยนี่
Oh, das ist noch vor
Ja,
dem Herbst.
Ich gerade erzähl พอเริ่มหน้าหนาวปุ๊บมาเขาก็จะหมดหน้าหนาวเขาจะปุ๊บแล้วเขาก็จะปลูกดอกนี้เป็นดอกแรกเขาจะมาเขาพากัน เนี่ยจะปลูกดอกนี้เป็นดอกแรกเลยดอกนี้มันทนหนาวได้เนาะ พอหมดดอกนี้ปุ๊บก็จะมีดอกอื่นเปลี่ยนมาเขาก็ไปเปลี่ยนไปตามฤดูกาลตลอดแต่พวกอย่างนี้มัน เขียวๆอย่างนี้มันอยู่ได้ตลอดเนี่ย เขาเริ่มแล้วแหละเขาเริ่มทำความสะอาดแล้วแหละนู่นนู่นด้านโน้นเขามาทำความสะอาดแล้วนู่น ด้านโน้น เพื่อน
Da.
แฟนยายคำละเขามาชวนคุยเมื่อกี้เขาบอกว่า อยู่นี่กับที่เมืองไทยคนละเรื่องกันเลยเนาะอยู่เมืองไทย ตายแล้วก็ทำบุญแล้วก็เงียบไปเลยแต่อยู่นี่นะ10-20 ปีก็ เนี่ย ยังอยู่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ10-20 ปีเขาก็ยังมาเนี่ย มาทำ มา เอาดอกไม้มาทำความสะอาดอะไรเงี้ย พอ พ่อแม่เสียลูกหลานก็มาทำต่อต่อต่อไปนะ แต่ถ้าไม่คนไม่มีญาติเขาก็จะมีสัญญา นี่ดูสิ โอ้เฮีย โอ้ยเฮียป้อยเมอโอดาโอดา โอดา นัวชนายเด่น
Blüht, das ist echt anscheinend.
Nee.
Oder man hat's reingesteckt, Weiß ich nicht.
Ja. <laughs> แปลกเนาะเพื่อนๆจะบอกว่าถ้าเป็นบ้านเรายายไม่กล้าเดินหรอกเป็นบ้านเราเนาะ นี่คือที่โบสถ์แถวบ้านยายน่ะ ยายกล้าเดินมาคนเดียวนะ ไม่กลัวไม่รู้เป็นอะไรแต่ถ้าบ้านเรากลัวนะ คือไม่รู้อะสงสัยไม่รู้จักคนที่ ตายแล้วมั้งก็เลยกล้ามาคนเดียวอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเป็นบ้านเราเสียวๆเนาะ <laughs> เสียวๆเขาเปลี่ยนหมดแล้ว บางคนเขาก็จะเอาดอกต้นเขียวๆอย่างนี้มาปลูกจะได้ไม่ต้องดูแลมาก เนี่ยอันนี้เขาปลูกให้เต็มใช่ไหมดูปลูกให้เต็มก็ เอาดอกไม้มาใส่ บางคนต้องมีเขาเรียกอะไรนะเขาจะมีรูปภาพให้ดูให้เลือก แบบทำตามอะไรอย่างนี้เนาะ ดูดอกไม้นี่ ขนาดหมออยู่บนบกนะอันนี้น่าจะซื้อจากกระถางมาแล้วก็มาใส่ <laughs> สวยเนาะ บ้านเราก็ขึ้นนะแฟนคลับยายซื้อไปใส่ไว้ในตู้เย็นก่อนให้มันงอกแล้วค่อยเอาออกมาข้างนอกเนี่ย นี่ ดอกนี่มันจะ ออกช่วงนี้เนาะ
Okay, wenn du den Schrebergarten noch aufheben willst.
Nee, hier, dann nicht Schrebergarten, oder? Schön hier, geh mal, dann nicht gehen dort, oder?
Du, und dann gehen wir noch zum Stefan. Wie du willst.
Nee, schön hier, dann dort nicht. ใหญ่มากเลยเพื่อนๆโอ้โห ดูดิ นู่น
Okay, ich setze mich davor.
โอเค แบบนี้ยังใหม่อยู่นะคะเพื่อนๆนี่ แต่ก็ไม่ใหม่หรอกเป็นเดือนแล้วมั้งเพราะว่า มันหนาวเนาะ แต่เขายังไม่ได้ใส่ หินใส่อะไรนะเนี่ยยังไม่ได้ใส่แบบนั้นเลย คือยังใหม่อยู่ ดอกนี้มีหลายสีมากเขาเรียก Stiefmütterchen ดอกผีเสื้อเอ้ยไม่ใช่เอ๊ะดอกอะไรอะ <laughs> ไม่รู้อะ อันนี้แบบใหญ่ มันแบบเล็กเดี๋ยวพาไปดูแบบเล็ก ออกดอกเล็กๆ นี่ ส่วนอันนี้น่าจะไม่มีคนดูแลแล้วแต่ว่าเขาจะมีสัญญากับโบสถ์อยู่นะแล้วก็โบสถ์เป็นคนมาดูแลให้ เนาะ ทุกอันนี้ทุกหลุมเขาจะมีสัญญานะ ไม่รู้กี่ปี 15 หรือ 20 ปีไม่รู้นะเพื่อนๆเนาะ ถ้าคนไม่ต่อสัญคือ ถ้าคนไม่ต่อสัญญาเขาก็รื้อออก เนาะ แต่ว่าถ้าเหมือนกับว่าถ้า มีสัญญาหลายอย่างนะยายก็อธิบายไม่ถูกเนาะ ถ้าเอาไว้สมมติว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยไม่มีคนมาดูแล ไม่มีคือครบสัญญาไม่มีคนมาต่อสัญญามาจ่ายเงินเขาก็จะรื้อออก เนาะ ถ้าไม่รื้อออกมันก็เต็มดิ แต่ก็ว่าใช้เวลานาน 15 หรือ 20 ปียายไม่แน่ใจเนาะมันแล้วแต่สถานที่ด้วยแหละ เนาะ ไปทางไหนต่อล่ะทีนี้
Kann man schön.
นี่ 100 Stück <laughs> Nur ein Stück. Mein Schatz, mein Liebling, meine kleine Süße Mausi. ผมรักคุณ
Oh mal gut, jetzt. Okay, jetzt reicht's.
Gib mal die Kuss.
Palau, Palau.
Gib mal die Kuss.
Palau, Palau.
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
Auf dem Fried.
นั่งรอ นั่งรอ
Friedhof.
นั่งรอเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ไปร้านเอเชียไม่ได้ร้านเอไม่ได้เอเชีย เหมือนบ้านยายเลยเนาะนี่หิน ที่เมืองไทย แต่ว่าของเขามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเสมอ เนาะเพื่อนไปกลับละ เหลือเวลาอีก ครึ่งชั่วโมง ขับรถไปดูถ้ามีเวลายายจะไปถ่ายสวนให้ดู เนาะไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่า